ครับ จากการที่เราได้ไปชมตลาดนะครับขุนแผนชมตลาดมานะครับ ก็มีพระเครื่องนะครับมากมายนะครับ ก็ถ้าถามผมนะ มันก็จะหนักไปด้านพระทำปลอมนะครับถ้าส่วนใหญ่พระเก๊เยอะ แล้วก็พระป่าอะไรพวกนี้แล้วก็พระแปลกๆนะครับ ในกลุ่มพระเครื่องต่างๆนะครับ ที่เขานำมาขายกัน ถามว่าเป็นพระบ้านมีเหมามาไหมมีนะครับ แต่สิ่งที่เราจะต้องดูเนี่ยนะครับ เราจะต้องรู้เนี่ยนั่นคือ หลักการสร้างนะครับ ว่าพระองค์นั้นน่ะนะครับ การสร้างแบบไหนสร้างโบราณแบบไหนนะครับ วิธีอะไร มีความเก่าเยี่ยงไรนะครับ พระเนี่ยมันต้องมีความเก่าอายุของมันถ้าเราเล่นพระเก่านะครับ ถ้าแปลกๆเนี่ยผมไม่แนะนำให้เล่นเลยนะครับ แปลกๆเนี่ยผมไม่แนะนำให้เล่นเลยนะครับ ถ้าเล่นพระเก่าต้องดูความเก่า ดูพระหล่อดูหลวงพ่อเงินนะครับ อย่างที่ผมบอกเลยนะครับ ดูเชิงช่าง นะครับ ผมหมุนดูข้างนะครับ พิมพ์พระก็ผิดแล้วนะครับ คือหน้าพระเนี่ยผิวโลหะนะครับเขาจะตึงๆนะครับ ผิวตึงๆ สีสนิมออกเขียวๆดำๆนะครับ อย่างที่ผมเคยให้ดูในพระเก๊พระถอดพิมพ์ทั่วไปนะครับไอ้เขียวอมเหลืองอะไรนะครับ คือพระเนี่ยมันจะไม่ได้ขนาดด้วยไซส์ก็ไม่ได้นะครับ ทีนี้พอเราดูด้านข้างหรือดูใต้ฐานเนี่ยเราก็รู้แล้วเป็นพระหล่อเวียงนะครับ ก็สามารถดูได้ด้วยตาเปล่านะครับ ก็ โชคดีนะก็มีพระแท้นะครับ ก็ไป พอดีพี่พิสิทธิ์เขาบอกว่า ลุงคนนี้เขาเหมาผ้าบ้านเขาพอดูพระเป็นมาแต่เขาขายไม่แพงแต่หลวงพ่อเงินเขาโอเคนะครับ ผมก็เลยจัดมานะครับ เนื้อเงินนะครับ แต่ว่าพิมพ์ขี้ตาสามชายนะครับ ที่ดูไปเนี่ยเดี๋ยวดูคลิปเต็มนะผมทำคลิปเต็มยาวไว้นะครับ ก็เป็นพิมพ์สามชายใหญ่ นะครับ มันยังมีให้เห็นถ้าเราดูพระเป็นครับ คุณได้พระแท้แน่นอน นะครับ ก็ลองไปชมเดินเล่นนะครับ ก็สนุกสนุกนะครับ ทีนี้ในเรื่องของการตลาดพระเครื่องเนี่ย ได้คุยกับแม่ค้าก็บอกโอ้โหมัน ผมก็แนะนำเขานะพี่มันตลาดมันเปลี่ยนไปนะครับเขาออนไลน์แล้ว แม่ค้าเนี่ย เวลาเขาไปเหมาพระมาหรือซื้อพระมาเนี่ย เขาเอามาขายเขาต้องมีจำนวนเพียงพอ เพราะว่าเขามาจากต่างจังหวัดที่ผมคุยเนี่ยสัมภาษณ์เขามาจากกรุงเทพเลยนะ แล้วเขามากับแฟนเนี่ยเขามาต้องมีพระเต็มรถเลย คือเขาขายที่นี่เสร็จแล้วเขาก็ไปพัก จะไปอีกตลาดหนึ่ง อีกจังหวัดหนึ่ง ไปร้อยเอ็ดไปอุดร นะครับเขาก็จะมีที่พักเขาจะเช่าบ้านทิ้งไว้เลยนะครับ เขาจะตะเวนขายไปทั่วประเทศแบบเนี้ย นะครับ ตลาดพระที่ไหนคนเยอะตลาดพระที่ไหนคน ซื้อดีเนี่ยเขาก็จะไป มันจะเป็นอย่างนั้น วิธีการเขาก็จะซื้อบางทีเขาก็เหมาพวกกันเนี่ยนะครับ อันนี้เหลือน้อยเหมาซะแล้วเราก็ไปอัพราคาขายอีกเนี่ยธุรกิจมันเป็นอย่างนี้ เราเห็นได้ชัดเจนว่า